สวัสดีครับ พบกับ review style ball กันอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Mask Rider Kiva ร่าง Kiva Form นะครับสำหรับตัวนี้ผมเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วนะครับ ส่วนการถ่ายครั้งนี้จะพยายามทำให้ภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยสำหรับตัวสินค้าเป็นสินค้าธรรมดาที่ออกวางจำหน่ายเมื่อเดือน 4 ปี 19 ในราคา 7,560 เยนนะครับ ในส่วนของหน้ากล่องนี้นะครับ ด้านข้างครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือให้มาครับ แล้วก็ถาดใส่ตัว figure นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ part เปลี่ยนตรงช่วงขานะครับ มืออีก2คู่แล้วก็อีก1ข้างครับ พวกอุปกรณ์ที่ติดตรงเข็มขัดนะครับคีแบทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยครับ การขยับตรงส่วนหัวนะครับ เป็น ball joint ครับ สามารถหมุนได้ แล้วก็มุมก้มครับ มุมเงยครับ ต่อมานะครับ ช่วงต้นแขนกับลำตัวนะครับ เป็น ball joint ครับ สามารถหมุนได้ แล้วก็ตรงเกาะหัวไหล่ตรงนี้นะครับ สามารถดึงออกมาได้ขนาดนี้นะครับ แล้วแขนสามารถยกไปด้านข้างได้ครับ ต้นแขนนะครับ สามารถหมุนได้ครับ ต่อมาครับ ช่วงข้อศอกนะครับ จะยกได้ประมาณนี้ ตรงลำตัวนะครับ มุมก้มครับ แล้วก็เงยครับ เอียงด้านข้างครับ แล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในจุดขยับตรงส่วนหลังช่วงนี้นะครับ สามารถดึงขึ้นได้ ช่วงต้นขาครับ ยก แล้วก็ยกไปทางด้านหลังครับ ด้านข้างครับ แล้วต้นขาสามารถหมุนได้นะครับ ช่วงข้อต่อระหว่างเข่านะครับ ก็จะยกได้ประมาณนี้ แล้วก็ท่อนขาช่วงล่างกับรองเท้านะครับ ตรงนี้จะเป็นบอลจอยจะสามารถหมุนได้ แล้วดันขึ้นข้างบนครับ แล้วกดลง แล้วก็เอียง ตรงรองเท้านี่นะครับ สามารถขยับขึ้นได้นะครับ แล้วก็ยังมีรายละเอียดตรงใต้ฝ่าเท้าด้วยนะครับ ส่วนขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้สามารถยกได้ แต่ว่าจะยกได้ไม่เท่าขาข้างนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างช่วงนี้กับรองเท้านะครับ สามารถหมุนได้ครับ ดันขึ้นข้างบนครับ แล้วกดลง เอียงครับ ตรงรองเท้าส่วนนี้นะครับ สามารถดันขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้ด้วย ส่วนในเรื่องการลงสีนะครับ ผมว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะครับ รายละเอียดดี แล้วก็รายละเอียดของคีย์แบทนะครับ ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วก็เขาจะให้ตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งใช้สำหรับใส่กับคีย์แบทนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับตัว State Act 4 นะครับ วิธีการที่เราจะใส่เข็มขัดของคิบะนะครับ หุบปีกครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนช่วงขาด้านล่างนี้ให้ดูนะครับ ดึงช่วงนี้ออกมาแบบตรงๆเลยครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ก็จะได้แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดอันนี้ก็ทำมาได้ละเอียดดีเลยนะครับ แยกสีอะไรได้โอเค อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่สำหรับที่จะต้องติดข้างเข็มขัดนะครับ ทำมาทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ซึ่งมีขนาดที่เล็กมากเวลาเล่น เราจะต้องระวังหายด้วยนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิว Mask Rider Kiba ร่าง Kiva Form นะครับสำหรับใครที่รู้ว่าคลิปต่อไปผมจะทำอะไรต่อไปนั้น อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับใครที่มีคำแนะนำติชม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ แล้วให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการแค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ